สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องพัดพัดนะคะ พี่พัดพัดคนสวยนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆปลูก ปลูกต้นอะไรลูก ชะอมนะคะ ปลูกต้นชะอมนะคะ พี่พัดพัดกำลังดายหญ้าอยู่ ทำพื้นที่ให้โล่งก่อนแล้วเดี๋ยวเอาชะอมไปปลูกบริเวณนั้นกันนะคะ วันนี้เราไปช้อปปิ้ง ต้นไม้มาหมดไปเฉียดเฉียดพันนะคะ เมื่อวานก็เหมือนกัน อยู่บ้านก็ อยู่บ้านต้านโควิดก็ หาช้อปปิ้งต้นไม้มาปลูกนะคะ เพราะว่าอดได้เดินห้างนะคะ ก็เป็นการช้อปปิ้งอีกแบบหนึ่งนะคะ ทำให้มันดีนะนางแจ๋ว เดี๋ยวจะเอาชะอมลงไปปลูกตรงนั้นนะนางแจ๋ว จอบอันเล็กๆเนี่ยนะคะ ที่นางแจ๋วจับอยู่นะคะ ที่ภาคเหนือเราเรียกว่างองนะคะ มันเป็นจอบสำหรับเด็กนะคะ งองนะคะ เอาไว้ดายหญ้าเล็กๆน้อยๆนะคะ งองของฝากจากลุงนิคมกับป้าลีนะคะ อย่าให้ตกลำน้ำนะลูก
แม่หนูจะเอาหนูจะทุบคลองนี้ก่อน
ฮะ อย่าให้ตกดิ เห็นบ้ามันมีสะพานอยู่อะ ส่วนข้าวด้านหลังก็ประมาณเก็บเกี่ยวเดือนอะไรนะลูก ธันวาใช่ไหมที่ป้าบอกอะ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆพัดๆมาปลูก มาเอ้ยไม่ใช่มาเกี่ยวข้าวกันนะคะ เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อ้าวอ้าวเกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวนะคะ เสร็จยัง
ใกล้ใกล้แล้วค่ะ
นี่ค่ะ วันนี้เราแบ่งชะอมมาปลูกบริเวณนี้นิดนึงนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปปลูกที่สวนอีกที่หนึ่งนะคะ ปลูกที่ละนิดที่ละหน่อยนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าตรงโน้นต้นไม้ใหญ่ๆตรงโน้นมันเป็นถนนนะคะ แล้วก็ถัดมาจากต้นไม้ก็เป็นสระน้ำนะคะ ตรงนี้ทำเลตรงนี้แม่แหม่มคิดว่ากำลังจะขึ้นบ้านตรงนี้นะคะ จะปลูกบ้านบริเวณนี้กัน แล้วก็จะถมที่ทำสวนนะคะ จริงๆก็อยากทำเป็นคาเฟ่เล็กๆไว้ให้เด็กๆเพื่อนพัดๆได้มาเรียนรู้นะคะ การเกษตรด้วยกันเงี้ยนะคะ เป็นแบบ คาเฟ่ family สำหรับเด็กอะไรประมาณนี้นะคะ ที่คิดไว้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จเมื่อไหร่นะคะ ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ มีแผนไว้ว่า ปลายปีนี้หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เราก็จะมาล้อมรั้วแล้วก็ถมที่เตรียมปลูกบ้านแล้วก็ เราก็อาจจะทำคาเฟ่เล็กๆ ไว้ให้เด็กๆได้เรียนรู้การปลูกผักทำอาหารนะคะ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวรอให้พี่พัดดายหญ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันปลูกต้นไม้กันนะคะ บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนเพราะคลิปมันเริ่มยาวแล้วอะโอ้ยหมากัดกันน่ะ พี่พัดบอกว่าบ้านเราต้องมีกำแพงสูงๆนะคะ ไม่ใช่เอาไว้ป้องกันโจรนะคะ กลัวหมากระโดดเข้ามาในบ้านนะคะ โอ้ยโอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวไปช่วยพี่พัดก่อนนะคะ